เกี่ยวกับเรื่องไตค่ะใช่
เรื่องไตนะคะระยะไหนยังไงเอ่ย
อันนี้ระยะเดี๋ยวนะให้พี่คิดก่อนนี่เขามีที่หนึ่ง
เอ่อค่าไตเท่าไหร่เลย
เดี๋ยวครีเอตินีน หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นั่นตอนนั้นคือระยะอ่าใช่ระยะสามกลางๆไตทำงานอยู่ห้าสิบ
อุ้ยก็ไม่เยอะ
ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ตอนอ่า
อ๋อห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ใช่ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เพราะเขาอายุผู้หญิงนะคะอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
โอ
มีความดันเบาหวานครบ
้ มาปรึกษาเองหรือว่าอ๋อเคสนี้มาปรึกษาเองนะ
ใช่ใช่ ปรึกษาเอง เขาก็บอกว่าเขาเป็นมานานและเบาหวานความดันเนี่ยเขาก็ดูแลตัวเองมาสามสิบกว่าปีแล้ว แต่คราวนี้เนี่ยไตมันก็เริ่มเสื่อมไปเรื่อยๆนะคะเขาก็ลองคุมอาหารแล้วอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยดีแล้วก็เลย
อืม
search หาว่ามีอะไรช่วยได้บ้างก็มาเจออูมิกับฮาร์ทของเรานะคะคราวนี้เนี่ยเขาก็สั่งอันนี้สั่งชุดเต็มเลยนะชุดหนึ่งเดือนนะคะชุดบำบัดหนึ่งเดือนเลยก็คือทานอูมิสองซองแล้วก็ฮาร์ทหนึ่งซองต่อวันนะคะ
ดูข้อมูล ค่ะ อืม ค่ะ อ่า คือเริ่มต้นที่ค่า
ครีเอตินีนที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด eGFR ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
อ๋อคือแสดงว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองในระดับหนึ่งถึงถึงได้รู้ก่อน
ใช่ใช่ ใช่เขารู้มาคือคือเขารู้เลยแหละเป็นคนมีความรู้เลยแหละเพราะว่าเขาบอกว่าเขาดูผลเลือดใช่เขาบอกเขาดูผลเลือดของเขาอยู่อยู่ตลอดเขาบอกอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเบาหวานเนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกเขาคุมความดันได้ความดันเขาจะคุมให้ได้ประมาณอ่าแปดสิบร้อยยี่สิบอย่างนี้นะ
อืม อ่า แล้วสังเกตค่าเลือดอืม โห ทานยาไหมคะ
ทานยาต้องทานยาทานทานยา
อ๋อทานยาแต่ว่า แต่ว่าก็คุมด้วยตรวจเช็คบ่อยๆ
ตรวจอ่าตรวจ ความดันของตัวเองแต่เขาบอก
แต่เบาหวานเช็คไม่ได้
เขาบอกเบาหวานของเขาเนี่ยโอ้เขาบอกว่าเขาคุมเบาหวานไม่ค่อยดีเลยจะให้เขาออกกำลังกายก็ไม่ไหวเขาอะอายุเยอะแล้วใช่ไหมเจ็ดสิบกว่าแล้วก็กระดูกเขาเปราะ
อ๋อ
เขาออกกำลังเขาเคยกระดูกหักอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาก็เลยออกกำลังกายไม่ค่อยได้บีคิดว่าเขาคงคุมเรื่องอาหารยากด้วยอะคือแบบคงแบบชอบทานเพราะว่าน้ำตาลเขาเนี่ยแบบเกินร้อยห้าสิบอะร้อยแปดสิบอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยใช่
ก็เลยจะไม่กล้า อ๋อหมายถึงว่าน้ำตาลที่เจาะเองปลายนิ้วเนี่ย
ใช่
เอฟ บี เอสเนี่ยจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบซึ่งหมายถึงว่า
ใช่
ก็ยังไม่ได้จริงจังอ่า
จริงๆไม่ควรจริงๆไม่ควรเกินร้อยยี่สิบนะคะเพราะว่าเบาหวานกับความดันเนี่ยเป็นต้นเหตุของไตเสื่อม
ค่ะ
ถ้าไม่ให้เกินร้อยยี่สิบได้เนี่ยไตจะปลอดภัยหน่อยแต่ถ้าเกิดเกินไปเนี่ยไตเนื่องเขาจะเสื่อมตามอายุอยู่แล้วไต
อ๋อ ค่ะ
แต่พอมีเบาหวานเพิ่มขึ้นมีความดันเพิ่มขึ้นไตจะเสื่อมเร็วกว่าปกติเลย
อื
ซึ่งเขาก็กลัวตรงนี้แหละเขาบอกว่าเอ๊ะตอนนี้เขาอะเหลือไตเนี่ยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วระยะสามแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาเลยต้องหาว่าเอาอะไรช่วยได้บ้างอื้
ม โอ
มก็เลยมาทานตัวนี้ทานตัวนี้ครบหนึ่งเดือนเป๊ะเนี่ยเขาก็ไปตรวจแล้วเขาก็ส่งมาให้
ค่ะ โอ้ไปตรวจแลบข้างนอกนะคะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยอย่างลูกค้าท่านนี้นะคะ
นี่ อ่า
ก็จะเป็นแลบข้างนอกที่เป็นคลินิกทั่วไปที่ไม่ใช่โรงพยาบาล
อืม
เราสามารถหาคลินิกใกล้บ้านตรวจได้นะคะ
ใช่
เพราะบางคนยังไม่ทราบว่า
นึกว่าต้องรอหมอนัด
ต้องรอไปโรงพยาบาลด้วยบางทีนะคะ
อืม
ซึ่งจริงๆไม่ต้องรอหมอนัดค่ะคลินิกแถวบ้านไปถามได้เลยค่ะสามารถตรวจได้
ใช่ ไม่ ใช่ คือถ้าเกิดเราอยากรู้เร็วนะคะคือเอ๊ะเราคุมอาหารแบบนี้ถูกต้องหรือยังกินเจลของเราเนี่ยดีหรือเปล่าเนี่ยนะสองอาทิตย์ตรวจเลยค่ะไม่ต้องรอหนึ่งเดือนบางทีมันหนึ่งเดือนมันอาจจะนานเกินไปเราอาจจะทานอะไรผิดพลาดมาซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยบีจะบอกว่าให้หยุดสมุนไพรทุกรายการเพราะว่าเรื่องสมุนไพรเนี่ยนะคะจะเป็นอะไรที่ทำให้ไตเนี่ยลงยากมากหมายถึงไม่ดีขึ้นน่ะ
อ่า อืม อ่า ดีดีขึ้นยากดีขึ้นยาก
ดีขึ้นยากถ้ายังทานติดอยู่คือหลายคนยังคิดว่า
อ่าคิดว่ามันช่วย
ถูก
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปตรวจแล้ว กินเจลแล้ว แล้วค่าเลือดมันยังไม่ดีเหมือนที่ทางเราบอก
ใช่บีก็จะถามแล้วเออทานอะไรอยู่หรือเปล่า
อ่า ทางเราก็แนะนำว่า ทานอะไรอยู่บ้างที่ไม่ใช่เจลนะคะ
ใช่
ส่วนมากก็จะเจอกลุ่ม
ใช่
หลายๆตัวที่เรารู้สึกว่ากินแล้วมันจะกระชุ่มกระชวย
ใช่
ยังติดเรื่องสดชื่นอยู่แต่จริงๆตัวนี้ก็สามารถช่วยเรื่อง
ช่วยอยู่แล้วช่วยอยู่แล้วและจริงๆแล้วก็จะได้เห็นผลชัดเจนด้วย
ช่วยอยู่แล้ว อ๋อ
เราจะถ้าเกิดคุณทานของเดิมของคุณเนี่ยถ้ามันดีเนี่ยมันต้องคงน่าจะต้องดีมาตั้งนานแล้วถูกไหมคะ
อ่า
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเริ่มทานของเราใช่บีก็เลยบอกว่าถ้าคุณบีจะถามก่อนว่าที่คุณทานนะคุณทานมานานหรือยังคุณอยากจะทานให้ครบจบคอร์สของคุณไหมแล้วค่อยไปตรวจให้เรียบร้อยว่ามันดีขึ้นหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าไม่ดีคุณอยากจะเปลี่ยนมาของเราเนี่ยโอเคคุณก็จะได้หยุดทางนั้นแล้วก็มาเริ่มของเรา
ลองทีละตัว อ่า อ่า ค่ะ อ่า สตาร์ทใหม่
อ่าเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้
ซึ่งคุณพี่ท่านนี้ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ทาน
ไม่ได้ทานอะไรกลุ่มนั้นแล้วก็ไปตรวจครบสองอาทิตย์ปุ๊บ
แบบนั้นใช่ อันนี้อันนี้หนึ่งเดือน
อ๋อ หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือน
อันนี้หนึ่งเดือนอันนี้เขาเขาเขาซื้อชุดหนึ่งเดือนแล้วเขาก็ไปตรวจเองหนึ่งเดือนอันนี้ก็โหเห็นชัดเจนแบบว่าเขาคุมอาหารได้ดีมากเนาะ
โอเคภายในหนึ่งเดือน จากห้าสิบนะคะ นี่แอบดูอยู่แบบตื่นเต้นมาก
ใช่จากห้าสอง จากห้าสองเนี่ยตอนนี้เป็นเจ็ดสิบเอ็ด
โอ
เท่าอายุเลยอายุ
้ ในวัยเจ็ดสิบเอ็ดนี่เขาลงกดผิดหรือเปล่าคะ ไม่ผิดนะคะ
ไม่เพราะว่าครีเอตินีนเดิมเนี่ย
ไม่ผิด
หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ใช่ไหมตอนนี้ครีเอตินีนเหลือ ศูนย์จุดแปดสาม
โอ
ด้วยอายุเจ็ดสิบเอ็ด
้
เนี่ยครีเอตินีนต่ำกว่าหนึ่งเนี่ยแปลว่าเขาคุมอาหารดีนะ
สุดยอดเลยนะ คุมคุมอาหารดีนะ
ใช่ไหมอืมเชอเชอ
อาจอาจจะแบบ
Before after
อ่ะ before ไม่มี
ยกขึ้นมาเดี๋ยว
มี
ศูนย์จุดแปดสามนะคะถือว่าคุมแบบ
มีแต่ after เลย before เขา ใช่ before เขาบอกเฉยๆว่าเป็น
แบบค่อนข้างซีเรียส
หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด
โอเคครับ
จริงๆเออ
ค่ะ
ค่อนข้างซีเรียสจริงๆ ก็อาจจะมีแบบต้องปรับให้ให้อยู่
อืม
balance มากขึ้นแล้วค่าอื่นนะคะ โพแทสเซียมก็
ก็ยังอยู่ในในเกณฑ์นะอยู่ในเกณฑ์ทุกตัวแต่
อ่า แต่เมื่อกี้
เห็นไหมน้ำตาลน้ำตาลเขาก็ยอมรับเขาบอกว่าเขายังคุมน้ำตาลไม่ได้
<laughs> อ่า น้ำตาลจริงๆต้องมีตรวจสองค่า ซึ่งเขาตรวจครบเลย
ใช่คือ
อ่า
เอฟบี เอส เนี่ยนะคะส่วนมากแล้วจะตรวจเอ่อตรวจที่บ้านได้นะคะหรือว่าไปที่คลินิกหรือไปโรงพยาบาลเนี่ยก็จะตรวจแน่นอน
เจาะเองได้
เอฟ บี เอส หรือ sugar เฉยๆเนี่ยนะบางทีเขาตรวจนะมัน
อ่า อ่า
fasting blood sugar นะคะมันจะไม่ควรเกินหนึ่งร้อยยี่สิบ
บัตรชูการ์อืม ค่ะ
นะสำหรับคนเป็นเบาหวาน
เคสนี้เป็นยังไงเอ่ย
เคสนี้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่
ซึ่งการตรวจพวกนี้ปกติเขาจะต้องให้หยุดอาหารก่อนแปด
<laughs> สูงนะคะ
แปดชั่วโมงด้วยยังทะลุขึ้นมา
แปดชั่วโมงใช่ใช่
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะคะ
ใช่แปลว่าของเดิมเนี่ยมีเยอะ
และอีกตัวหนึ่งค่ะที่เป็นตัวแบบคีย์สำคัญเลยก็คือ
คือตัวนี้จะเป็นตัวที่คุณหมอดูปุ๊บแล้วจะให้ยาหรือไม่ให้ยาก็ตัวนี้แหละ
อ๋อคือตัวอะไรคะ
อ่ะซึ่งจะต้องเจาะเลือดที่แบบเป็นหลอดหลอดไปไม่ใช่เจาะปลายนิ้วและอันเนี้ย
อืม อ่าไม่ใช่ที่เราเจาะเอง
ใช่ไม่ใช่ที่เราเจาะเองอันนี้ต้องเจาะที่คลินิกนะคะเป็นหลอดไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นค่าเขาเรียกน้ำตาลสะสมถ้าภาษาอังกฤษเขาก็จะเขียนว่าเป็น
อ่า
เอช บี เอ วัน ซี
อ๋อ
นะคะ
เอช บี เอ วัน ซีโดยปกติแล้วจะไม่เกิน
ใช่ค่านี้เนี่ย ห้าจุดห้า นะเขาจะไม่ให้เกินนะ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
อ่าห้าจุดห้า อ่า
ของพี่ท่านนี้เนี่ย เจ็ดจุดสาม ก็เกินไงก็เกินเป็นเบาหวาน
มานาน
แน่นอนใช่เป็นเบาหวานแล้วก็ยังคุมไม่ได้หรือปริมาณ
อ่า บางคนอาจจะไม่อยากกินหวานแต่จริงๆแป้งก็มีผล อื
ถูกบางทีเนี่ยบางคนบอกว่าข้าวไม่ค่อยได้กินเลยแต่ว่าชอบกินขนมปังอ่า
ม อ่า
อะไรอย่างนี้เออหรือชอบกินก๋วยเตี๋ยวคือเรื่องแป้งเรื่องของทอดเรื่องอะไรหลายๆอย่างเนี่ยบางคนก็ยังไม่คิดคิดไม่ออกว่ามันในที่สุดแล้วมันก็จะไปเป็นน้ำตาลอยู่ดีอะไรอย่างนี้นะคะก็
อ๋อ แป้ง โภชนาการอืม น้ำตาล อ๋อ แล้วคือเคสนี้จริงๆตัวเหมือนเท่าที่ทราบมาตัวอูมิที่ทานอยู่ก็
ก็คุมเรื่องน้ำตาลนะใช่ช่วยเรื่องตับอ่อนนะใช่
ก็ช่วยทั้ง สองจุด อ่า ก็คือดูเรื่องไตด้วยเรื่องเบาหวานด้วย
แต่นี่อาจจะแบบ นี่อาจจะแบบเรื่องยังเพิ่งทานได้เดือนเดียวนะข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คืออาจจะก่อนหน้านี้ไม่รู้จะสูงกว่านี้แค่ไหนนะนี่อาจจะลงมาบ้างหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ต้องลองอีกสักเดือนหนึ่งแล้วลองดูว่าผลเป็นยังไง
อ่าไว้เดี๋ยวไว้บีค่อยต้องตาม ใช่ ใช่ เพราะว่าสถิติของเราเนี่ยนะคะเราก็ดูแลผู้ป่วยเบาหวานมายาวนานเป็นสิบปีเหมือนกันนะคะอย่างคนที่เป็นแผลแฉะแฉะแผลเบาหวานไม่หายสักทีเนี่ยทานของเราเนี่ยวันละสองซองเนี่ยไม่เกินห้าวันน่ะใช่ไหมถ้าเกิดเป็นแผลเล็กๆนะบางคนที่จะต้องตัดขาเงี้ยก็ไม่ต้องตัดได้ถ้าทานของเราวันละสองซองอย่างต่ำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอูมิเนี่ยช่วยเรื่องเบาหวานน้ำตาลแผลเรื้อรังแน่นอนนะคะ
ค่ะ อ่า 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 ด้วย อ่า แล้วก็ไตด้วย
ใช่เพราะเราแนะนำกันมาเป็นสิบปีแล้วชัวร์
แต่ว่าค่าค่า เอช บี เอ วัน ซี อาจต้องใช้เวลา
ใช่ใช่เอชบี
อืมอาจต้องใช้เวลาหน่อย
เอวันซีค่าน้ำตาลสะสมเนี่ยเขาจะตรวจทุกสามเดือน
คือสามเดือนลดได้สักจุดห้าหรือว่าจุดจุดห้าจุดหกเนี่ย คือถ้าหนึ่งนี่คือแบบโอ้ย Amazing มากแล้วสำหรับคุณหมอนะคะ
ใช่ ใช่ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่
จริงๆลดกันจุดสองจุดสี่อย่างเงี้ยสุดยอดแล้ว
ที่คุณที่เราหลอกหมอไม่ได้
อ่า
หลายคน หลายคนก่อนไปตรวจเลือดนะโอ้เดี๋ยวคืนนี้นะเราจะไม่
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งไม่กินอะไรเลยเออ
อ่ะ อืมจะคุมน้ำตาลขนมขนมไม่ดูไม่กินเออไม่กินขนมน้ำหวานไม่เอาอะไรเงี้ย
ไม่กิน น้ำเป๊ปซี่ไม่เอาน้ำน้ำ
เพราะเดี๋ยวจะไปตรวจไปตรวจหาหมอจะหลอกหมอไม่หลอกไม่ได้คือเจาะน้ำเจาะที่ปลายนิ้วอาจหลอกได้อาจจะแบบต่ำนะอาจจะร้อยยี่สิบได้ร้อยสามสิบได้
อ่าค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ
แต่ เอช บี เอ วัน ซี เนี่ยมันสะสมสามเดือน มันจะไม่ต่ำลงไปกว่า แบบอยู่ดีๆแล้วต่ำลงไปเท่าปกติเลยแต่เป็นไปไม่ได้ยากมาก
อ่าซึ่งตัวนี้แหละเป็นตัวที่คุณหมอทำไมยังให้หลายาเราอยู่บางคนบอกว่าเป็นเบาหวานมานานนะคะ
ใช่
ไม่ยอมลดยาสักทีทั้งๆที่เจาะเนี่ยร้อยไม่ต่ำต่ำลงกว่าร้อยยี่สิบตลอดแต่จริงๆแล้วคุณคุณหมอดูตัวนี้ค่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องดูที่เดียวกับคุณหมอ
อ่า เออ ใช่ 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 หลอกหมอไม่ได้
อ่านะคะถ้าอยากลดยาตัวนี้ต้องต่ำกว่าหกอ่าประมาณหกเนี่ยถึงจะปลอดภัยนะคะวันนี้ก็เป็นเคสที่สุดยอดมากเลยค่ะขอบ
<laughs> ค่ะ ค่ะ เคสดีนะ ใช่ว่าไตฟื้นได้จริงดูจากผลเลือดได้นะคะโอเคค่ะ
อ่า ใช่เลยขอบคุณพี่บีมาก